ค่ะพบกับ S รถบ้านสมชายนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมารีวิวนะคะ Suzuki Swift นะคะซึ่งเป็นรถเข้าใหม่ของทางโชว์รูมรถบ้านสมชายนะคะรถสวยรถดีต้องที่รถบ้านสมชายนะคะเดี๋ยวเราพาไปชมด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับด้านหน้าของ SUZUKI SWIFT นะคะโลโก้นะคะจะเป็นโครเมียมนะคะและมีการดีไซน์นะคะคล้ายๆรังผึ้งนะคะเพื่อระบายความร้อนออกจากห้องเครื่องนะคะ ไฟคู่หน้านะคะยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์และพร้อมใช้งานนะคะส่วนยางนะจ๊ะจะเป็นยางขอบ 16 นะคะดอกยางยังเหลือๆสามารถใช้งานได้อีกยาวเลยนะคะ เราพากันไปดูกันรอบๆคันสำหรับรถคันนี้นะคะ ไฟท้ายนะคะยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์และพร้อมใช้งานค่ะไม่มีรอยขีดข่วนหรือว่าแตกร้าวนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมภายในกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของภายในของ Suzuki Swift คันนี้นะคะจะเป็นสีดำนะคะ จะมีกุญแจให้ทั้งหมด 2 ดอกนะคะพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบ power นะคะคอนโซลนะคะจะเป็นสีดำนะคะมาพร้อมกับวิทยุ CD MP3 AUX นะคะเกียร์นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะส่วนเบาะนะคะจะเป็นเบาะผ้านะคะ ปรับแบบแมนนวลนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะในส่วนของห้องเครื่องนะคะจะเป็นเครื่อง 1.2 นะคะ91 แรงม้า2เพลา4ล้อนะคะของเรานะคะจะรับประกันไม่มีการชนหนักจมน้ำหรือว่าตัดต่อผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะคะให้สังเกตจากแก้มขวานะคะ คานหน้านะคะ แก้มซ้ายนะคะและฝากระโปรงนะคะยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์และพร้อมใช้งานนะคะสำหรับคันนี้นะคะราคาจะอยู่ที่ 229,000 บาทค่ะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถโทรหา S ได้เลยนะคะที่เบอร์ 096-857-6916 นะคะ 096-857-6916 นะคะฝากกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้กับ S รถบ้านสมชายด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ